ภารกิจสำคัญนะครับผมของหลานไส้พญาวราชมื้อนี้สิเฮ็ดผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดเป็นข้าวต้มมัดเพิ่นว่าเอออันดับแรกนี่ก็สิมาหาใบหว่านก่อนนะครับผมสิบ่เฮ็ดบ่คือหมู่เด้เขาเจ้าสิพากันเอาใบไผ่เอาใบตองได้เฮ็ดแต่ว่าเรานี่ต้องสูตรพิเศษก็หมู่ว่าซั่นไปเออเฮ็ดใบหว่านเออเอาใบหว่านห่อว่าซั่นเออหลังจากได้ใบหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมลงภูมามาเอาแต่เช้าๆนะตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับผมเออลงภูมาก็สิฮอดหม่องเขาเจ้าปลูกใบหว่านก็สิขอได้ก็สิเจรจาได้นี่ห้วยแต่ว่าปากฟุยเออหลังจากได้ใบหว่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็เอามาล้างน้ำพี่น้องเออเอามาล้างน้ำทำความสะอาดเตรียมตัวที่ไปเฮ็ดข้าวต้มมัดเฮ็ดผลิตภัณฑ์สู่ท้องตลาดเออเอาไปขายนะครับผมเออสิเฮ็ดแข่งกันกับพญาหัวล้านผลิตภัณฑ์พญาหัวล้านออกมาบ่รู้ว่ามีอีหยังเนี่ยเท่าซุมื้อนี่บอกอย่างหลายเลยทั้งของใช้ของกินเออทั้งผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคบักอย่างหลายเลยของเรานะเออของพ่อใหญ่หัวล้านแต่ว่าบัดนี้อันนี้ก็สิลองเฮ็ดแข่งเบิ่งว่าสิขายได้บ่เนี่ยเอาแต่ของพ่อใหญ่หัวล้านมาขายอะไรก็ไม่หน่อยว่าซั่นว่าบ่มีเงินเลี้ยงเมียว่าซั่นว่าเออบัดที่นี้ก็แล้วเอาบ่บ่ฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วก็สิมาทำการเตรียมอุปกรณ์แล้วครับผมก็สิเป็นเฟียงนะพี่น้องเออเฟียงกับเฟียงใบเขาบาเล่เพิ่นว่าเออที่เพิ่นอ่าที่เพิ่นที่เพิ่นเกี่ยวสำเร็จแล้วแล้วก็เอามาไว้นะครับผมหลังนั้นแล้วก็เอามาเฮ็ดกองกองกองกันไว้เด้อพี่น้องอ่าพอกองกองกันไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจูดนะครับผมเออมาจูดเฮ็ดหยังอีเนาะบัดนี้เนาะเออเอาจูดเอาตั้งแต่เอาตั้งแต่หมองมันดำๆเด้อพี่น้องเอาตั้งแต่ขี้เถ้ามันเด้อครับผมเออจูดให้มันไหม้ดำปีๆนะครับผมจากนั้นเราก็มาฮอนฮอนฮอนเอาแต่แค่ขี้เถ้ามันเด้อครับเออสูตรได้อีกเนาะบาดนี้เนาะเออบาดที่นี่นะครับผมเราก็มาหั่นหมูนะครับผมเออให้ข้าวต้มสูตรนี่ข้าวต้มเขาเจ้าข้าวต้มเขาเจ้านี่เป็นข้าวต้มข้าวต้มกินอ่ากินเล่นได้พี่น้องบ่แม่นบ่แม่นข้าวต้มบ้านเฮาเด้ครับบ้านเฮาก็กินเล่นคือกันแต่ว่าบ้านเฮามันหวานว่าซั่นไปแต่ว่าของเขาเจ้านี่เป็นเป็นรสอ่ารสหมูว่าซั่นไปข้าวต้มรสหมูเพิ่นว่าห่วยสูตรใหม่อีกแล้วอ่ะหลังจากนั้นนะครับผมเราก็เอาหมูลงไปผัดนะครับผมอ่าผัดให้มันเข้ากันให้มันแหมๆเด้อพี่น้องเด้อให้มันแหมๆกรอบๆนะครับผมหลังจากที่กรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาจะใส่ผงชูรสลงไปอุปกรณ์ผงชูรสนะครับผงปรุงรสนะครับผมเอาผงปรุงรสก็ตามด้วยบัดนี้เข้าก็ตามด้วยเขาลงไปผัดนะครับผมเออตามด้วยโอ้ข้าวต้มผัดเป็นว่าเออข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดนะครับผมข้าวต้มผัดข้าวต้มข้นด้วยจังบ้านเฮาอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นข้าวต้มผัดนะพี่น้องเอาเอาเขาลงไปผัดใส่กันกับหมูนะครับผมอ้าวเอาพอได้ทีจักหน่อยเฮาก็เอาขี้เถ้าที่เฮาเผาอ่าเฟียงนะครับผมโอ้ยขี้เถ้าเฟียงข้าวบาเล่อย่างดีพู้นแล้วว่าอย่างคักนะครับผมเออราคาแพงอีกต่างหากเอาผัดให้มันเข้ากันให้มันออกสีจักหน่อยนะพี่น้องเออเอาผัดให้มันเข้ากันนะเมียบ่ทันตื่นเด้อเออเมียบ่ทันตื่นมื้อนี้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ตื่นปลุกจังได๋ก็บ่ตื่นว่าซั่นว่าบ่ได้เมียผู้ดีเป็นเมียขี้คร้านเนาะบัดนี้เนาะเอา หลังจากนั้นนะครับ ผมที่เขาผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาลงมาตักใส่กะละมังไว้เรียบร้อยนะครับกะละมังนี่กับกะละมังผลิตเองนะพี่น้องเออที่ขายอยู่ลาซาด้าอยู่นะอ่ากะละมังล้อมเองนะพี่น้องเออใส่เองล้อมเองนะครับ ผมจากนั้นเราก็นำใบใบหวานของเขานะครับ ผมเอามาห่อแล้วบัดนี้เออห่อเป็นข้าวต้มนะครับ ผมโอ้เคี่ยนอย่างดีพี่น้องเอ้ยปราณีตตะนายพุ่นนะเอ้ยมัดแอนติ้งพุ่นนะครับผมย่ำแกกินในคิดย่ำแกกินได้เด้อหัวหน้าเด้อเออบ่มันมัดแอนติงฮัดแอนอิงติงแกกินกับแกกินยามันก็บ่ไหวได้ลูกค้านะเออเอาคือจังว่าล่ะครับตามสไตล์เราล่ะครับ เราต้องปานีตปาน้อยเป็นปกติธรรมดานะครับผมว่าเราเป็นคนจังซี่ดอกหอยอันดีดเนี่ยฮะลังเทียกะลังเทียก็ดีเนี่ยอยู่ดีเออเรานี่ปานีตปาน้อยอยู่ดีของขายเรานี่ชำนี้ชะม่วงอยู่ดิเออเอาราบาที่นี่นะครับ ผมหลังจากที่ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตัดไปมันออกนะครับ ผมเออตัดออกตัดออกเรียบร้อยแล้วเรามาตัดเรามาตัดที่หลังพอหยังพอที่เพราะว่ามันจะได้มันจะได้เคี่ยนง่ายไปไปแต่ว่าตัดตัดตัดที่แรกมันจะเคี่ยนยากมันไปเออปัดที่นี่แล้วเขามาต้มนะครับ ผมมันเขาต้มมัดร่างดีมันว่าโอ้ยบ่มัดจังได๋มัดอย่างจริงเนาะเออเอาเอาที่สุกได้ที่แล้วพี่น้องเออหลังจากที่สุกได้ที่ก็มาลองซิมเบิ่งก่อนก่อนที่ออกสู่ท้องตลาดต้องลองซิมเบิ่งก่อนเด้ว่ามันเป็นจังไดว่ามันแซ่บบ่นะถ้าบ่แซ่บนี่ก็จังสิได้อ่าคิดค้นรสสูตรใหม่ขึ้นมาจักหน่อยก็สิมีสูตรคาราเมลออกมาจักหน่อยก็สิมีสูตรสไปซี่พุ่นเด้ผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดมักออริจินอลก็ว่ากันไปนะเออซิมเบิ่งก่อนก่อนสิออกท้องตลาดนะครับผมนี่นะครับผมข้าวต้มมัดสูตรหลานไซพ่อใหญ่หัวร้านนะครับผม